นมัสการครับปู่ครับผม
โชคดีเจริญพรทุกคนเด้อเป็นไดน้อลูกศิษย์ลูกหาทุกคนไปได้ใช่หมดยังเงินตัวเนี่ย
เอา ครับ
เออ
ใส่ยังบ่เบิดดอกเงินเดี๋ยวนี้น่ะ
อ๋อ
ซุ่มยังบ่หาแฮงหลายปู่เดี๋ยวนี้
อ๋อบ่ไปยังงวดนี้เอาไว้งวดเนี่ยไปนั่งมาพ่อเด้อไปนั่งไปในถ้ำ
เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวปู่เดี๋ยวที่ว่าปู่ไปเอาเลขทำร้อยศพเมื่อวานนี้
อืม
ได้ไปปู่ได้ไปเอาบ่ได้มาบ่
ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
มาให้เลยบ่ช่วงปู่ไปนั่งปู่ไปเฮ็ดจังไดเอาบัดนี้ปู่
ได้ ปู่ก็ไปนั่งธรรมดานี่ละนั่งไปนั่งสมาธิเอานี่ละ
นั่งสมาธิเอา
เนี่ย มันว่าหวยมันอยู่ตัวเก่าเด้หวยเนี่ย ตัวเก่าแม่น
อยู่ตัวเก่า เอ้าแปลว่าจะทำร้อยศพที่ไปเอา
อืมอืม
ตัวเลขมาหั่นก็คือเพิ่นให้ตัวเดียวกันครับ
แม่น
เลขไอ้ที่อยู่ในชุด15หางปูนี่บ่
แม่นมันเข้ากันพอดีงวดเนี่ย
โอ้มันเข้ากันพอดีเพิ่นให้3ตัวบ่หรือ2ตัวหรือให้ทั้ง3ตัว2ตัวปู่
อืม ให้ทั้งสามตัวสองตัวแล้ว
ปฏิโท
เออ
งวดนี้เป็นไดบ่ต้องทำงานคือเก่า
แม่นเก็บที่ว่าต้องทำงานให้เก่าแล้ว
บ่ต้องทำงานซื้อหวยอย่างเดียว
หัวใจเดียวก็พอแล้ว
ให้มาเอาเงินคืนบ่ปู่งวดนี้
แม่นแม่นแม่นเลยละเออ
<laughs>
อยากได้เงินก็ซื้อเอาเขาอยากฮู้ก็โทรถาม FC กันเอาเด้อว่าปู่บ่มีเด้อ
ครับผม
ปู่งวดนี้โทรถามเอาเอง
คนคือสิออกงานหลายแท้นะ
ออกงานตัวเดี๋ยวนี้กำลังยื่นใบลากันแซวซ่าจน
ยังไงก็
ถามว่าซื้อเลขปู่อย่างเดียว
อะไรก็เอา เพราะว่าปู่บอกว่ารับโทรศัพท์เอาภาษาโทรถาม FC กันเอาบอกกันเอา
ครับผมเอา
เพราะปู่ให้เขาหมดแล้วงวดนี้ก็ได้คือเก่า ว่าปู่จะให้ว่าเป็นวงกลมแล้วหวยตัวนี้ว่าที่ปู่ให้ไว้เลยล่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเบิ่งเอากันเองโทรถามกันเองโทรถามปู่ก็บ่ฮู้เพราะปู่จะบ่บอกผู้ใด
ครับผม
ปู่ให้แล้วคือให้เลย
ครับ
ให้แล้วให้เลย งวดนี้ มีบ่จะโตถือว่าแน่นอน
เอาลองว่าเบิ่งดูบัดนี้ เลขนั่งน่ะปู่เฮาไปนั่งเอาน่ะเพิ่น ไปนั่งเอายามคืนหรือยามเว็นนี่ปู่ยามเว็น
เว้นนี่ละพอเข้าพร้รษาไปเป็นยามคืนบ่ได้เป็นเว้นเนี่ย
โอ โอ้แม่นอู้นั่นลืมข้าว
เป็นยามเว้น
โอ้ อยู่ในถ้ำหมดเลยล่ะบ่ปู่
แม่นแม่น
โอ้ถ้ำร้อยศพที่เขาเจ้าว่าเลขถูกดูๆถูกดังๆดีๆนี่แม่นบ่
ปีกาย เนี่ย นั่นละ
ที่เขาเจ้าได้เป็นหลายๆล้านนี่หม้องนี้ล่ะที่บ่ปู่
นั่น แม่นแม่นตัวนี้
คือว่า อยู่ภูอิหยังก่อน อยู่ภูอิหยังก่อนปู่ หมายถึงภูที่ ภูจันหอมบ่
ใกล้ๆกันนั่นละ
โอ้ที่เลขภูจันหอมนี่ก็มาจาก
ใกล้กัน แม่นแม่น
น้ำนี่ล่ะที่บ่ปู่
นั่นนี่ละ แต่ปู่จะบอกว่าอยู่วันไหนแล้ววันนี้เดี๋ยว จะไปกวนเขา
โอ้คนสิไปกวนคนสิไปนั่งเนาะ
ยังไม่ ว่าจะกวนไปดังเขา
ไปเที่ยวรุ่นเห็นนั่งสับลาบอยู่เต็มอยู่บ่ไหวดิติ
บ่
ในถ้ำเรียกเข้าไปในถ้ำมีแต่คนนั่งเอาเลขอ่ะบาดนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขโลดดิบัดนี้ปู่เนาะ
แม่น เออ
เลขที่ได้มาเอาเลขที่ได้มาซะก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยสิทิมท้ายให้กับ FC ในชุด15หางอีกทีนึง
เอา มันเป็นจังซี่เลยงวดที่มันจะมีมาเอ๊ะตัวมันอยู่ตัวเก่าเลย
ตัวใดล่ะที่ได้มาน่ะปู่ลองว่าเบิ่งดู3ตัวบ่
625
625โอ้โอ้คำว่าตัวเก่านี่หมายถึงตัวเก่างวดที่ออกแล้ว
อืม อืม อืม
ผมก็ว่ามันเอ้า
อืม
ผมก็ว่าแม่นว่าตัวเก่าสิอยู่ในชุดนั่นบ่ว่าซั่นน่ะอยู่ในชุด 15หาง 625ห่วย
อืม อืมอืม อืม อืม
ตัวเก่าอีหลีเหรอตัวนี้
แล้วก็มันได้มา39อีกตัวนึงข้างล่าง
39 39ล่าง39
39
โอ้ช่วงที่เฮานั่งนี่เพิ่นมาบอกใส่หูรถบอกปู่เพิ่นมากระซิบบอกรถบ่คือจังได
มันเคยว่า
คือเฮาเห็นในลักษณะใดเวลาเฮาเห็นตัวเลข
เขาคล้ายๆว่าคือว่า มันผ่านหูไปนะ ผ่านมันนั่งมัน
คือจังได้ยินเสียง
ก็ คือจะได้ยินเสียงอ่ะมันก็ เขาก็ คล้ายๆเขาปี คือเขาเติมน้ำมันมันจะละลายไป ละลาย แต่เห็นเลขหามันชัดที่สุดเลยเลขหาชัดเลยล่ะเลขหาเนี่ย
เลข 5 5 มาแน่ตัวนี้
ชัด แน่นอนเลยหานี่ว่าน่ะ
โอ้ครับผม
หานี่
โอ
เห็นหามันชัดที่เกินหา
้ ตัวสองตัว5นี่ชัดเจนแต่ว่า6กับ2บ่ชัดปานใดบ่ปู่ฮู้ใด
แน่นแต่คิดว่าคงมีเพราะมันอยู่ในล็อกของเขามีอยู่นี่มั้งแต่สอง
มันบ่ตรงกับล็อกนี้พอดีบ่ปู่
แม่น
อืม
2 5 3 9นี่ก็ที่ชัด39 39เขาว่าเก้าเงินเนี่ยจะมาโอ้มาล้านเปอร์เซ็นต์กูก็เอาครับหมูมาล้านเปอร์เซ็นต์เก้าของกูก็เอา3ไปใส่ของกูก็มีกันงวดเนี่ยแค่นี้
อื
3
ม
นี่
ครับ
มัน39พวกนี้มันจะมีเลขมี39 29 79เนี่ยที่มาที่ข้างล่างเนี่ยพอจะมันอยู่ในล็อกของเขานี่แค่นี้เองเนี่ย
ครับ
แต่ว่า2 5ที่มันมา ตัวเก่าอย่าลืมมันอ่านมาแท้เพราะ หามันชัดที่เกิดหามันเนี่ยหาก็ชัด
โอ้
หานี่ก็ชัดเลยล่ะ
อืม ตอนนี้ผมว่าสิถามสิตั้งแต่ปู่ปล่อยเลขชุด15หางไปแล้วหลังจากหันมาปู่นิมิตอีหยังบ่มีอิหยัง ที่บอกว่าเลขเฮาถูกแล้วซั่นซี้บ่มีอิหยังมา ให้ส่งซิกส่งหยังเฮาบ่ภูมิเพิ่นมาส่งซิกบ่ปู่
มันก็ฝันเห็นอยู่แล้วมันฝันว่ามีลูกสำนักว่าโอ้มีลูกแสดงว่าหวยกูเขาด้วยฝันว่ามีลูกสาวงาม
ฝันปู่ฝันว่าปู่มีลูก
ลูกงามงามลูกสาวมาหา
โอ้
3-4 ขวบมากราบไหว้อ้าว กูมีลูกแต่ยังไงวะนะวะลูกมาหาวะลูกสาวนะตามา
แม่นบ่น้อบ่อนเพิ่นมาให้เลขอีกบ่น้อบัดนี้หลวง ลูกใหญ่ปานใดบัดนี้ประมาณ 3-4 5 ขวบนี่บ่ปู่
ประมาณนั้นสาวหน้าตาดีๆลูกสาวมาหา
โอ
ไปถาม้แม่ไปไสอะถามว่า แม่บ่อยู่เนาะ ก็ได้หูเมียผม บ่เคยมีลูกนะกูมีลูกมือมีลูกได้จังไดวะ
พระมีลูกตัวนี้บัดนี้ตัวสิได้เอาลูกไปบิณฑบาตนำน่ะติบ่ปู่ อ้าว
นี่กุมารทองมาหาเฮาก็จะว่าปู่มันเลี้ยงกุมารทองหลายนะอยู่
โอ
เห็นไหม้กุมารทองหลายเด้ปู่อยู่นั่นกุมารทองหลายโต
อยู่กุฏิน่ะปู่เลี้ยงกุมารทองไว้นำติ
เออ ของปู่บ่เคยหายได้อยู่กุฏิปุ๊บกุมารทองพ่อเด็กน้อยมันอยู่บ่แม่นปู่เลี้ยงมาเนาะ
ค่อย รักสมรักษาของให้เฮานำ
แม่น ของปู่บ่เคยหายจักเที่ยอยู่ไสมาของกุมารทองไปรักษา
เอ้า
ใส่อันนี้บ่เคยจักเที่ย
คือว่า โอ้สิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะคือ ใส่ละเลขโอ้นี่บ่ปู่
อืม
เดี๋ยวเด้อโอ้สิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ
บ่ต้องเยอะ บ่ต้องโชว์อยู่
ตัวเลขปู่
อืม
ตัวนี้ตัดไปนี่ปู่เดี๋ยวนับก่อนเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16หางแต่ว่ามีตัวเน้นอยู่นี่
เออ อืม
เดี๋ยวเด้อบัดนี้พัดลมกับปิ้วปิวสิว่างไดเฮ็ดจั่งใดปู่นี่ปู่
อืมเป็นหยัง
เอาสิว่างสิเดี๋ยวปู่เอา
เอาไปเขียนรถน่ะเป็นหยังเนาะ
บ่เขียนละให้เขาเจ้าเห็นลายมือปู่เลยชัดเจนไปเลย
อืม
เดี๋ยวว่างซะปู่ว่างซะเดี๋ยวผมสิงำอันนี้ลงเอา
อืม
นี่ เอ๊บนี่เด้ เนี่ยพัดลมนี่บัดเนาะ
อืมอืม
พัดลมใส่เลขที่เขียนไว้เลขปู่นะ บ่แม่น เลขชุดนี้ล่ะนี่ล่ะ ปิดจังก่อนได้จักเบิดบ่ปู่
ได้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 
พัดลมเนาะ มันสิปลิวเดี๋ยวโชว์อันนี้ให้ FC เบิ่งกัน
อืม
โชว์เลขให้ FC เบิ่งจังก่อน นี่ชุดตัดออกแล้วบ่นี่เฮ็ดจังไดปู่
อืมเออแม่น
เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตจักเบิดเด้อบัดนี้เด้อ ที่ตัวเลข ก็ได้มาแล้วล่ะพี่น้องครับผมใจเย็นๆเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งงามๆบัดนี้ เลขปู่บ่ผิดหวัง ปู่บอกว่าไม่ต้องทำงานซื้อหวยอย่างเดียว
อืมถูกต้องถูกต้องซื้อโลด
เลขงวดนี้ไม่ต้องทำงานซื้อหวยอย่างเดียว คันบ่ถูกมาเอาเงินคืน
อืม
ฉายาเพิ่น
ชุดนี้ยังบ่หัดปล่อยผู้ใดม่วนนี่ผมบ่ปล่อยหยังเด้
ครับ
อืม บ่ปล่อยชุด
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ขัดกล่องมาแล้วชุดนึง
งวดนี้นี่มั่นใจกว่าทุกงวด มั่นใจกว่าทุกงวด เพราะว่าได้ไปนั่งเอาอยู่ถ้ำร้อยศพนี่แฮ่งมั่นใจครับ เอาลองพิจารณาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เลขงวดวันที่16สิงหาคม2568เลขปู่ล่องหน ปู่เขมรล่องหนนี่ ของแท้ของจริงพี่น้อง ฟังชัดๆจากปากกันไปเลย นี่โอ้เห็นบ่เนาะปู่อันนี้ก็ได้มีจริงมีบ่นี่
มี
บ่
เสีย
มีจิกสิมาย้ำตัวเลขปู่นี่แหละ FC เดียวบ่เห็นนี่กันเอ้าเขียนทับไล่เราดู เขียนทับไล่เราดูนี่อันนี้เลข2หรือเลข3มื้อนี่เอ้าเขียนทับไล่
25
เขียนไปตามเส้นเก่าเรานี่ล่ะ FC สิได้เห็น
เขียนยังไงมันจะเขียนได้
เอาสรุปวันนี้พี่น้อง ด้านซ้ายมือพ่อพี่น้องนี่คือเลขชุดเต็มของ15หางของปู่ ส่วนขวามือนี่ คือเลข เพิ่นไปนั่ง เอาอยู่ถ้ำร้อยศพนี่เด้อครับเด้องวดวันที่16สิงหาคม2568เลขนั่งอยู่ถ้ำได้มา625เป็น2552นี่บ่ตัวเก่าดอกไว้เลขออก52อันนี้มัน25นะปู่เนาะ
อืม
625เป็น3ตัวบนแต่ว่าในส่วน39ได้มาหางเดียวก็คือเป็นล่าง ส่วนฝั่ง ซ้ายมือเฮานี่ที่เป็นเลขชุด15หางเบิ่งเอาเองรถพ่อพี่น้องครับผมนี่คือชุดเต็ม15หาง ที่มาของสโลแกนไม่ต้องทำงานซื้อหวยอย่างเดียว คันเลขชุดนี้บ่ถือมาเอาเงินคืนนี่พี่น้องเอาลองพิจารณาเบิ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเด้อครับผม ลองวิเคราะห์กันเบิ่งครับผมเลขมีถือมีผิดครับผม